สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนภาษานะครับเดี๋ยวให้ฟังก่อน
菜单设置。
เนี่ยครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ
菜单设置。
เนี่ยครับ อันนี้มันจะมี 2 ภาษานะครับ ก็คือภาษาจีนและก็ภาษาอังกฤษรองรับ 2 ภาษานะครับถ้าท่านได้ภาษาจีนนะครับ ก็สบายนะครับไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าท่านฟังภาษาจีนไม่ได้นะครับ แนะนำให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ วิธีเปลี่ยนภาษามันก็ไม่ยากนะครับเรามาเปลี่ยนภาษาพร้อมกัน กดเมนูไปหนึ่งทีนะครับ เพื่อจะเข้าโหมดเมนูครับปึ๊บ
菜单设置。
ไปเมนูที่ 14 นะครับ หรือกด 14 เลยนะครับ 14 เมนู voice นี่เห็นไหมครับ อันนี้มันเป็นภาษาจีนอยู่เห็นไหมครับไอ้กดเมนูครับปึ๊บ
语言选择。
เนี่ยครับ เสร็จแล้วให้กดลูกศรขึ้นนะครับมันจะมีสองค่านะครับ มีอังกฤษแล้วก็จีนนะครับ แล้วก็ปิดเสียงนะครับ มี 3 ค่า ถ้าท่านไม่เอาเสียงพูดก็ปิดแบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ชมก่อน อันนี้เราปิดนะครับ อันนี้ปิดเวลาเรากดมันก็จะไม่มีเสียงเห็นไหมครับไม่มีเสียงทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก็ทำเหมือนเดิมครับได้เมนูที่ 14 แล้วให้กดเมนูครับปุ๊บ กดลูกศรขึ้นครับให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บ
Confirm.
Confirm นี่ก็เป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับวิธีเปลี่ยนภาษามันก็ไม่ยากนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ